สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ วันนี้นะครับเรามาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันจันทร์ที่ สิบแปด มีนานะครับ ช่วงบ่ายสองโมงกว่าๆนะครับ อยู่ในเว็บไซต์ Play OK นะครับ มาเล่นกับผู้เล่นทางบ้านกันนะครับ วันนี้นะครับไก่เก้าฟ้านะครับก็จะเป็นม้าโยงขวานะครับ เปิดเบี้ยคู่ขึ้นไปนะครับ ของม้าโยงขวานะครับ สีดำขึ้นเบี้ยมาสกัดนะครับ โยนม้าขึ้นไปครับ ตำแหน่งม้าโยงขวานะครับตำแหน่งม้าขวานะครับ สีดำเปิดเบี้ย ขึ้นเม็ดนะครับ จำสีดำขึ้นม้านะครับก็จะสู้เราขึ้นม้าก็ เปิดเบี้ยสกัดไว้ก่อนนะครับ โคนนะครับโคนตำแหน่งนี้ก็ น่าจะเป็นม้าโยงขวานะครับโคนเทียมเม็ดนะครับไปครับขึ้นม้า นะครับ เปิดเบี้ยคู่ม้าขวามาแล้วนะครับ ขึ้นโคนครับ เม็ดมาแล้วนะครับของสีดำอ่ะ เสริมโคนขึ้นไปนะครับ สีดำขยายโคนขึ้นมาเหมือนกัน จังหวะนี้ก็ขึ้นขุนครับ เป็นขุนวังในนะครับ คู่ต่อสู้ขึ้นขุนวังนอกนะครับ จังหวะนี้เราแปรขบวนด้วยโคนก้าวร้าวนะครับ โคนก้าวร้าวโดนแทงนะครับ ก้าวร้าวได้แป๊บเดียวก็ต้องถอยนะครับ ในตำแหน่งนี้นะครับ สีดำยังไม่หยุดนะครับโอ้โหแทงใส่โคนครับ จังหวะนี้ก็ต้องกินกันนะครับ กินกันความสัมพันธ์ยังอยู่นะครับ กินมากินกลับไม่โกงนะครับ ในตำแหน่งนี้ โอ้โห กินกันนัวนี้นะครับ มาขึ้นไปยืนครับ <coughs> ตำแหน่งต่อไปแล้วเราจะเอาเรือไปกดเม็ดนะครับ จนกินเข้ามาก่อนก็ต้องกินกลับนะครับ กินตัดเข้ามาครับ ทิ่มเบี้ยในตำแหน่งนี้นะครับ ถ้าเรากินเขาจะเอาเม็ดขึ้นมายืนนะครับ ดังนั้นเราก็ ใช้เรือนะครับ ใช้เรือมากดกินเม็ดก่อนนะครับ สีดำเอาเรือมาผูกนะครับ ก็ ตีเบี้ยคู่ริมครับ เบี้ยคู่ริมขึ้นไป เอาเรือมาสกัดนะครับ เอาเรือมาผูกนะครับ เราจะส่งเบี้ยขึ้นไปแทงม้านะครับ สีดำไม่ยอมนะครับ มากันแล้วเปิดม้านะครับ จะเปิดเอาคนขึ้นเรือ จะเอาเรือ มากดกินม้าเราหรือเปล่านะครับ ก็ไปครับ ถอยม้านะครับ จะส่งเบี้ยไปให้ได้นะครับ สีดำอันแน่ สีดำมาจับกินเบี้ยนะครับ ก็ดันขึ้นไปครับ เรามีม้าเราผูกไว้แล้วนะครับ ดันขึ้นไปนะครับ สีดำย่อเรือหนึ่งตานะครับ ตำแหน่งนี้ก็ บูบูขึ้นไปเลยนะครับ แทงเข้าไปครับ เม็ดมาไงครับอ่ะเม็ดกินครับ เม็ดกินเบี้ยก็กินด้วยนะครับ จังหวะต่อไปตาสีดำเดินอ้าว กินเบี้ยในตำแหน่งนี้นะครับ แล้วเรือสีดำอยู่กับใครครับอ๋อเราเสียเม็ดอีกตัวหนึ่งนะโอเคครับไปครับกินเรือไปก่อนนะครับหนึ่งตัว สีดำกินเม็ดนะครับก็เอาโคนกินขึ้นไปนะครับในตำแหน่งนี้นะครับ ก็มาดูตัวหมากกันนะครับสีดำขึ้นโคนมายืนแท่นนะครับก็ ม้าสองตัวเท่ากันนะครับโคนหนึ่งตัวเท่ากัน ครับก็เป็นโคนนะครับ โคนสู้เรือเบี้ยนะครับโคนสู้เรือเบี้ยตำแหน่งนี้ก็ ไปครับเสริมโคนขึ้นไปผูกเบี้ยจุดอ่อนไว้ก่อน มันผูกยังไงก็โดนกินนะครับเราจะเอาโคนไหลขึ้นไปนะครับ สีดำระเบิดเบี้ยขึ้นมา ลุกทีหนึ่งได้ไหม ครับ ไปครับลุกทีหนึ่งนะครับ ลุกทีหนึ่งไม่เจ็บนะครับเบาๆนะครับว่าลุกนะครับ ขึ้นโคนมาในตำแหน่งนี้ คงต้องเอาเรือนะครับมาช้อนกันครับ ไปครับเอาเรือมาช้อนรุกหนึ่งทีนะครับปักเข้าไปหนึ่งดอกนะครับ แล้วบอกว่าเป็นเพื่อนกันนะครับรุกอีกแล้วนะครับ ขุนมาติดเรือติดเรือตำแหน่งนี้ก็ ม้าสับโคนไปเลยครับนะครับ สับโคนไปเลย ขุนกินเรือไม่ได้นะครับ ขุนกินม้าได้อย่างเดียวนะครับครับใช้ม้ากินนะครับใช้ม้ากินตำแหน่งนี้เราก็ ไปครับ มีเบี้ยฟรีอีกหนึ่งตัวนะครับกินเบี้ยครับ เอาเรือมากดก็ ขยับขึ้นไปครับขยับขึ้นไปตรงๆเลยนะครับไม่กลัวตากดนะครับตำแหน่งนี้ หมุนม้ามานะครับสีดำหมุนม้าคู่ต่อสู้จะทำอะไรนะครับ เราก็สมาข้างกระดานนะครับม้าหยดน้ำตาเราเข้ามาสู่กลางกระดานนะครับ ย่อเรือขึ้นมาหนึ่งตาผูกโคนครับผูกโคนด้วย พยายามละลายตัวหมากนะครับไปครับ เอาม้าไปต่อเลยครับจับโคนด้วยในตัวนะครับ ไม่เอานะครับ เอาม้ามาไล่เรือไล่เรือก็เอาเรือลุกไปหนึ่งทีครับ โจมตีนะครับ ขุนหลบนะครับตำแหน่งนี้ก็ เขาจะกินสองหนึ่งเราหรือเปล่านะครับ ไปครับเอาเรือกดเลยครับนะครับ ทิ้งเลยครับสองหนึ่งสองหนึ่งให้ไปเลยนะครับ สีดำเลือกที่จะกินเบี้ยนะครับ อ๋อกินเบี้ยแล้วก็ควรกินเขาก็จะกินม้านะครับ ตำแหน่งนี้ก็ไปครับ นะครับม้าแลกไปเลยนะครับ โคนกินโคนลุกก่อนนะครับ ลุกก่อนก็จำเป็นนะครับ พอขุนกินขึ้นไป ตำแหน่งนี้ม้ากินม้านะครับก็เรามาเช็ค จำนวนตัวหมากแล้วก็เป็นม้าสู้เรือนะครับม้าสู้เรือแต่สีขาวก็จะมี เบี้ยมากกว่าหนึ่งตัวนะครับ ตัดกำลังนะครับโดยการเอาเรือมา จับม้าแล้วก็จับเรือนะครับต่อเรือในตัวนะครับ สีดำเลือกที่จะกินแล้วนะครับไม่กินไม่ได้นะครับม้าจะหายนะครับในตำแหน่งนี้ก็ เรือกินจับม้าอีกทีหนึ่งนะครับ สีดำเอาขุนไปผูกม้านะครับเราก็กินเบี้ยริมนะครับ ครับ สีดำโยนม้าขึ้นมามาทำอะไรเอ่ยนะครับไม่มีอะไรครับนะครับขยับเบี้ยขึ้นไปครับนะครับ เราไม่ให้กินกันง่ายๆนะครับตำแหน่งต่อไปก็ ขยับเบี้ยขึ้นไปอีกครับดันเบี้ยขึ้นไปเพื่อจะไปทำการติดยศนะครับ เอาม้ามาจับกินเบี้ยริมนะครับตำแหน่งนี้ก็ รักษาไว้ไม่ได้นะครับ ไงครับ เลือกที่จะเอาม้ากินนะครับม้ากินก็ไปครับขุนแม่ทัพเราไปเองเลยนะครับ ก็เป็นเบี้ยม้านะครับสู้เบี้ย เรือ เบี้ยผูกเรือนะครับ สีขาวเดินขุนขึ้นมาตำแหน่งนี้เปิดลุกได้ไหมนะครับ ไปครับเปิดลุกไปหนึ่งทีครับนะครับ ขุนมาในตำแหน่งนี้ก็จะมากินอ่ากินเบี้ยเรานะครับ กินเบี้ยกันหน่อยหนีก่อนครับหนีก่อนครับ นะครับสกัดตามม้าครับ ตัวลุกฝั่งนู้นนะครับ ตัวลุกฝั่งนู้นก็ ขยับหนีครับ ม้ามาอีกแล้วโอ้ผิวจริงๆนะครับม้าตัวนี้นะครับม้าเช็คเทาแล้วครับดันเบี้ยขึ้นไปอีกหนึ่งตัว เราจะทำการติดยศเพิ่มอีกหนึ่งตำแหน่งนะครับก็ขยับขึ้นไปครับนะครับ ม้าต้องเสียเวลาวนนะครับเพื่อจะมาลุกดึงทีนะครับ ขยับเรือครับนะครับ ตำแหน่งขุนดำไม่ค่อยดีนะครับเดี๋ยวจะตกแปดนะครับตกริมนะครับ ลุกเข้าไปหนึ่งดอกนะครับแล้วบอกว่าเป็นเพื่อนกันนะครับ สีดำขยับหนีนะครับ ขยับหนีก็ต้องตามสิครับนะตามติดคิดตังนะครับในตำแหน่งนี้นะครับ ในตำแหน่ง เฉาะชิงสี่นะครับโดนลุกอีกแล้วนะครับโดนลุกก็ขยับครับขยับติดม้านะครับ ติดม้าใน หมากรุกไทยนะครับตำรวจไม่จับนะครับเอาม้ากลับมานะครับกลับมาก็ ขยับเบี้ยหงายครับเข้ามายืนคุมตำแหน่งนะครับ สีดำดันเบี้ยดันเบี้ยผมว่าไม่ดีนะครับเพราะว่า ทำให้ขุนของตัวเองนะครับ มีตาเดินที่น้อยลงนะครับเอาขยับขุนเข้าไปครับนะครับ เอามามารุกในตำแหน่งนี้นะครับ อืม ตำแหน่งนี้เราเอาขุนติดม้านะครับ ขุนติดม้านี่เบี้ยเดินไม่ได้ขุนดำเดินไม่ได้นะครับ นะครับเดินไม่ได้ต้องเดินม้าขึ้นได้ตัวเดียวนะครับ ถ้าเดินม้าผิดตำแหน่งนี้ลุกจนนะครับ ต้องโยนม้าให้กินเฉยๆนะครับอ่ะไปครับติด ม้านะครับนะครับ ตาดีที่สุดของดำนะครับต้องโยนโยนม้ามาที่ตำแหน่งเฉาะชิงนะครับ เฉาะชิงสองนะครับโยนให้กินฟรีนะครับ ตาสีดำเดินครับ สีดำเลือกที่จะเดินม้ามาในตำแหน่งนี้นะครับห่วงม้านะครับตำแหน่งนี้ก็เอาเบี้ยหงายนะครับถอยหลักถอยกลับมารุกนะครับที่ตำแหน่ง ตำแหน่งชอช้างนะครับชอช้างสี่รุกจนนะครับ ตำแหน่งนี้ครับ จนเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี นะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อ่าคอมเมนต์กันได้นะครับคอมเมนต์แนะนำกันได้นะครับก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่นะครับ อี พี หน้านะครับ กราบขอบพระคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ